Titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ปัจจุบันหวังอี้ป๋อกำลังก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง บนเส้นทางของการเป็นนักแสดง เขาได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา และทักษะการแสดงของเขาสามารถทำให้เราได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆของเขา และเขาจะนำความประหลาดใจมาสู่ผู้ชมอีกครั้ง ในเรื่องราชาแห่งท้องฟ้า เมื่อเราดูจากพรีวิวที่ถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถยืนยันได้ว่าทัศนคติของหวังอี้ป๋อในการรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อทีมงาน ต่อตัวละคร และผู้ชมเป็นการแสดงให้เราได้เห็นภาพที่สมจริงที่สุดของนักบินทดสอบ ไม่ว่าผู้ชมที่เดินเข้าไปในโรงภาพยนตร์ เพื่อชมภาพยนตร์เรื่องนี้ จะดูเครื่องบิน J-20 หรือดูความสามารถในการแสดงของหวังอี้ป๋อ เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหวังอี้ป๋อมีความสำคัญอย่างมากในการโปรโมทและยอดบ็อกซ์ออฟฟิศของราชาแห่งท้องฟ้า ในช่วงเวลาไพรม์ไทม์ของวันชาติ ซึ่งก็มีหนังหลายเรื่องที่จะออกฉาย และแต่ละเรื่องก็มีเนื้อหาที่ลึกซึ้งอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ line up หรือไอเดีย ทุกคนก็มีส่วนทำให้บ็อกซ์ออฟฟิศเริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้น การ warm up ของภาพยนตร์เรื่องราชาแห่งท้องฟ้า ที่นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อ หูจิน และโจวตงอี ประสบความสำเร็จมากที่สุด อันที่จริงหนังเรื่องนี้ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดให้ทุกคนได้เห็นมากนัก ในระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำ กระบวนการทั้งหมดได้ดำเนินการไปอย่างลับๆ จนกระทั่งบล็อกอย่างเป็นทางการ ของภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และทุกคนได้รู้เกี่ยวกับข้อมูลของรายการ ตัวอย่าง และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยทีละเรื่อง ดังนั้นการอุ่นเครื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ จึงขึ้นอยู่กับพลังของสาธารณชนทั้งหมด โดยทั่วไปการเปิด presale ของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว หลังจากที่ได้ยืนยันเวลาฉายอย่างเป็นทางการ บ็อกซ์ออฟฟิศก่อนการขายมักจะสามารถพิสูจน์ปัญหาได้มากมาย สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือ ความคาดหวังของผู้คนที่มีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้สูงมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ภาพยนตร์ 3 เรื่องในช่วงไพรม์ไทม์ครั้งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลงานคุณภาพสูง อย่างไรก็ตาม ราชาแห่งท้องฟ้าประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ก่อนออกฉายด้วยการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่ง จากแฟนๆและผู้คนโดยทั่วไป Box Office Presale อยู่ในตำแหน่งผู้นำที่สูงเกินคาด หลังจากการอัปเดต Box Office แต่ละครั้ง มีการเพิ่มขึ้นของ Box Office อย่างต่อเนื่อง แบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากจริงๆค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ทะลุ 1 ล้านใน Box Office ในเวลาเพียง 1 ชั่วโมงครึ่ง หลังจากที่เปิดตัวล่วงหน้าอย่างเป็นทางการ และเพิ่มขึ้นทีละ 1 ล้าน Box Office ทุกๆ 10 นาที หรือหลายสิบนาที ตอนนี้ Box Office Presale ของภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้ทะลุ 20 ล้านหยวนไปแล้วใน 2 วัน ปัจจุบัน Box Office Presale ของภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้นำหน้าภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ที่มีกำหนดการออกฉายในช่วงเวลาเดียวกัน หลายเท่า ซึ่งก็มีหลายสาเหตุที่ทำให้ความนิยมของภาพยนตร์เรื่องนี้ รวมถึงเนื้อหาแนวคิด และนักแสดง เราต้องยอมรับว่าหวังอี้ป๋อ มีส่วนอย่างมากต่อความนิยมของภาพยนตร์เรื่องนี้ ในขณะเดียวกันหนังเรื่องนี้ก็ได้ปล่อยภาพ footage ออกมาเยอะมากๆ ระหว่างการถ่ายทำบรรยากาศของทีมงานดูเป็นธรรมชาติ และกลมกลืนกันมาก แม้ว่านักแสดงที่ทำงานในทีมเดียวกัน อาจมีโอกาสได้อยู่ร่วมกันในอาชีพการแสดงเท่านั้น แต่เราจะสัมผัสได้ถึงคุณภาพของนักแสดงจริง ๆ ในระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำในช่วงไม่กี่ปีมานี้หวังอี้ป๋อยังได้ถ่ายภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์มาแล้วมากมาย ศิลปินและทีมงานหลายคนที่ได้ร่วมงานกับเขา ต่างยกย่องและชมเชยเขา รวมถึงขั้นตอนการถ่ายทำนี้ ศิลปินรุ่นพี่หลายคนก็ได้ให้คำแนะนำแก่เขาอีกด้วย เนื่องจากหวังอี้ป๋อเป็นคนถ่อมตัว และมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้มากๆอีกด้วย เพื่อแสวงหาสิ่งใหม่ๆทำให้เขาเป็นคนรอบรู้ และมีความสามารถรอบด้าน ในขณะเดียวกันหวังอี้ป๋อยังมีความอดทนต่อความยากลำบากอีกด้วย เขาสามารถรับแรงกดดัน และข่าวลือได้ทุกรูปแบบ ใน footage ที่ถูกปล่อยออกมา เราจะเห็นได้ว่ามีหลายฉากที่เขาได้รับบาดเจ็บ แต่ในระหว่างขั้นตอนการถ่ายทำหวังอี้ป๋อไม่มีปัญหาใด ๆ เขายังคงมีความสนุกสนานอยู่ในนั้น หวังอี้ป๋อได้รับความนิยมมาหลายปีแล้ว และความแข็งแกร่งของเขานั้นชัดเจนมากสำหรับทุกคน และเขาทำงานหนักมากจริง ๆ เพราะว่าเขาพร้อมทุกขณะ เขาจึงสามารถคว้ามันไว้ได้ ตอนนี้ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์จำนวนมาก เตรียมเปิดตัวในวันชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ และตอนนี้มีภาพยนตร์ทั้งหมด 8 เรื่อง ที่กำหนดไว้สำหรับในวันชาติในปีนี้ โดย 4 เรื่องเป็นภาพยนตร์สารคดี และอีก 4 เรื่องที่เหลือ เป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน ตามตลาดผู้ชมที่แตกต่างของภาพยนตร์ทั้งสองประเภท อีกเพียง 5 วันจากไฟวันชาติ จากมุมมองของบ็อกซ์ออฟฟิศก่อนการขาย ภาพยนตร์แนวทหารเรื่องราชาแห่งท้องฟ้า ถึงกับระเบิด ด้วยยอดขายตั๋วล่วงหน้าแบบถล่มทลาย ไม่เพียงแต่ได้คว้าแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศในวันที่เปิด presale เท่านั้น แต่ยังทำลายสถิติการเปิด presale ที่เร็วที่สุด ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ และวันชาติของจีนอีกด้วย และบ็อกซ์ออฟฟิศรวมในวันที่ 2 ของการเปิด presale สูงเกิน 20 ล้านหยวน หรือ 105.241 ล้านบาท ต้องขอแสดงความยินดีกับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ ล่าสุดได้มีข่าวลือเกี่ยวกับหวังอี้ป๋อทางอินเทอร์เน็ตมากมาย มีข่าวลือเกี่ยวกับเขาทุกประเภท บนหัวข้อสนทนา เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวลือว่าหวังอี้ป๋อมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาว และบริษัทยังได้ออกแถลงการณ์เพื่อปฏิเสธข่าวลือโดยเน้นว่า เขาไม่รู้จักหลี่อี้เฟิง ชาวเน็ตหลายคนพยายามนำรูปที่หวังอี้ป๋อเคยถ่ายร่วมกับหลี่อี้เฟิงออกมาเปิดเผย แต่อันที่จริงก็ไม่มีอะไร เป็นเรื่องปกติที่ดาราอาจเคยปรากฏตัวในงานร่วมกัน ตามเทศกาลต่างๆ และได้ถ่ายรูปร่วมกัน เนื่องจากหนังเรื่องราชาแห่งท้องฟ้า ของหวังอี้ป๋อมีกำหนดจะเข้าฉายในวันที่ 30 กันยายน แต่เพียงสัปดาห์เดียวก่อนออกฉาย หวังอี้ป๋อก็ถูกเปิดเผยว่าเป็นเจ้าของข่าวลือคนใหม่ อีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆของเขา และฝ่ายหญิงยังคงเป็นคนที่เคยรู้จัก นั่นก็คือฉีเหมยเหอ คนดังทางอินเทอร์เน็ตที่มีเรื่องอื้อฉาวกับหวังอี้ป๋อเมื่อต้นปี 2018 ชาวเน็ตบางคนได้เปิดเผยภาพหน้าจอของการทำกรดนิวคลีอิกที่น่าสงสัยของหวังอี้ป๋อและฉีเหมยเหอร่วมกัน ข้อมูลนี้ถูกแสดงในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาของวันที่ 23 กันยายน หลังจากดูแผนการเดินทางของหวังอี้ป๋อแล้ว เขาก็อยู่ที่ปักกิ่งก่อนวันที่ 23 กันยายนอีกด้วย และในวันดังกล่าว เขาได้เดินทางถึงเซี่ยงไฮ้โดยเครื่องบินจากปักกิ่ง ดังนั้นชาวเน็ตบางคนจึงบอกว่า เมื่อดูจากแผนการเดินทางของหวังอี้ป๋อที่ปรากฏ มีความเป็นไปได้ที่เขาจะทำกรดนิวคลีอิกก่อนออกเดินทาง ในที่สุดก็ได้มีชาวเน็ตบางคนออกมาปราบปรามว่า ทั้งหมดนี้เป็นของปลอม โดยบอกว่าเอกสารในภาพนี้ถูกปลอมแปลงในภายหลัง เพื่อทำให้มีผลกระทบต่อบ็อกซ์ออฟฟิศของหนังเรื่องราชาแห่งท้องฟ้า ต่อมาก็มีชาวเน็ตอีกคนได้ส่งภาพหน้าจอที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งเป็นการยากที่จะแยกแยะระหว่างของจริงและของปลอม แต่ชาวเน็ตจำนวนมากต่างบอกว่า พวกเขาไม่เชื่อข่าวลือนี้ ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่าทำไมหวังอี้ป๋อถึงมีรายงานกรดนิวคลีอิกถึง2ฉบับ ฉบับหนึ่งเป็นตอน4 โมงเย็น และอีกฉบับหนึ่งเป็น6 โมงเย็น และรายงานหลัง6 โมงเย็นก็คือรายงานจริง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ว่าหวังอี้ป๋อจะทำ2ครั้งในวันที่ 22 และวันที่ 23 เพื่อให้มีรายงานกรดนิวคลีอิก2ครั้งในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน และรายงานกรดนิวคลีอิกหมายเลข MH23 เป็นของจริง และอีกใบเป็นของปลอม อย่างไรก็ตาม เรื่องอื้อฉาวระหว่างหวังอี้ป๋อและฉีเหมยเหอได้แพร่ระบาดมาเป็นเวลา 5 ปีแล้ว ข่าวลือนี้ถูกแพร่กระจายในเดือนสิงหาคม ปี 2018 บริษัทต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อได้ออกแถลงการณ์เพื่อปฏิเสธข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของหวังอี้ป๋อและฉีเหมยเหอ นอกจากนี้ยังเป็นคำแถลงการปฏิเสธข่าวลือที่มีมาโดยตลอด เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆของหวังอี้ป๋อ ฉีเหมยเหอเป็นลูกสาวของท่านประธานยาวไลกรุ๊ป เธอเกิดในปี 2000 เธอชอบวงดนตรีเกาหลีมาโดยตลอด เธอมักจะไปชมการแสดงต่างๆ เพื่อถ่ายรูปกับคนดัง เธอยังได้มีการติดต่อส่วนตัวกับเฉินเฟยอี โอยังนานา และคนอื่นๆ และเหตุผลที่ทั้งสองมีข่าวลือที่เชื่อมโยงกัน ก็เป็นเพราะว่าแฟนๆบางคนได้ถ่ายรูป interface การแชทผ่านโทรศัพท์มือถือของหวังอี้ป๋อ และพบว่ามีองค์ประกอบมากมายที่เกี่ยวข้องกับฉีเหมยเหอ เช่น รูปภาพบนพื้นหลังแชท ภาพถ่ายโซเชียลมีเดียที่คล้ายคลึงกัน และอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องประดับดอกทานตะวันที่สวยงาม ซึ่งปรากฏบนรองเท้าของหวังอี้ป๋อและฉีเหมยเหอในช่วงเวลาเดียวกัน เรื่องบังเอิญดังกล่าวจึงถูกคาดเดา และพูดคุยกันอย่างดุเดือด โดยชาวเน็ต ในระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ข่าวลือเรื่องอื้อฉาวเรื่องรักๆใคร่ๆระหว่างหวังอี้ป๋อและฉีเหมยเหอ ก็จะถูกเปิดเผยเป็นครั้งคราวมาโดยตลอด นอกจากนี้ในบัญชีกลุ่มเล็กๆของฉีเหมยเหอ แฟนๆของเธอมักจะเรียกเธอว่า Little Fairy of อี้ป๋อและเนื้อหาแชทที่ถูกเปิดเผย ยังเป็นที่น่าสนใจมาก เพื่อนที่ดีที่สุด2คนของฉีเหมยเหอ ยังได้กล่าวเยาะเย้ยผู้หญิงคนอื่นๆว่า เป็นเพียงชาวนาที่พยายามรับข้อมูลการติดต่อของชายหนุ่มรูปงาม ซึ่งทั้งหมดเป็นเพียงภาพลวงตา ผู้ชายที่หล่อเหลาเหล่านั้นเป็นของพวกเขาทั้งหมด ในเดือนพฤศจิกายนปี 2020 มีข่าวลือทางอินเทอร์เน็ตว่าหวังอี้ป๋อและฉินเหมยเหอได้ใช้เวลาร่วมกันในเทศกาลซีซี และยังเปิดเผยว่าตารางงานของพวกเขาทั้งสองคนนั้น ต้องสงสัยว่าทับซ้อนกัน ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ดาราชายจำนวนมากได้ประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่ดี เกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์เรื่องความรัก บางคนก็เป็นเรื่องจริง แต่สำหรับบางคนก็เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น และเนื่องจากหวังอี้ป๋อเป็นดาราดังยอดนิยมในระดับสูง ผลงานด้านภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ของเขา ได้รับการยอมรับอย่างมาก หรือแม้แต่การปรากฏตัวของเขาในรายการสตรีทแดนซ์ก็ประสบความสำเร็จในระดับที่สูงมากเช่นเดียวกัน ซึ่งเราสามารถพูดได้เลยว่าหวังอี้ป๋อมีผลอย่างมากต่อเรตติ้งของรายการ ในขณะเดียวกัน มูลค่าทางธุรกิจของเขาก็ทรงพลังมากอีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันหวังอี้ป๋อกำลังมาแรง และเฟื่องฟูมาก แน่นอนว่าความสำเร็จของเขาอาจทำให้หลายคนอิจฉา ดังนั้นการปล่อยข่าวลือนี้ออกมาในช่วงเวลานี้ เพื่ออะไร เราทุกคนรู้ดีถึงสิ่งนี้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องพูด เราเพียงเชื่อมั่นและเป็นกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อก็เพียงพอแล้ว ในเรื่องของความรัก หวังอี้ป๋อยังเด็ก และมีอนาคตอีกยาวไกลในวงการบันเทิง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พี่ปานก็มั่นใจได้ว่า เขาคงจะเปิดเผยออกมาให้เราได้รู้กัน ในขณะเดียวกัน โจติงอีในฐานะนักแสดงนำหญิง ในภาพยนตร์เรื่องราชาแห่งท้องฟ้า ก็มีข่าวลือออกมาเช่นเดียวกัน ล่าสุดปาปารัสซี่ชื่อดังหลิวต้าฉุย ได้เปิดเผยข่าวลือชุดใหญ่อีกครั้ง ในช่วงบ่ายของวันที่ 24 กันยายนว่า ดาราหนุ่มกำลังมีความรักกับดาราสาวชั้นยอด ในวิดีโอตัวอย่าง เขียนคำโตๆว่าเซอร์ไพรส์และพูดคำนี้หลายๆ ครั้ง ตามการคาดเดาของชาวเน็ต มีเพียงหลี่อี้ถง เฉินอีซี เท่านั้นที่มีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม มีสื่อซุบซิบบางคนกล่าวว่า ในช่วงเย็นของวันที่ 3 สิงหาคม ปี 2021 หลิวเห่ารานถูกถ่ายรูปในขณะรูดการ์ดประตูบ้าน เพื่อเข้าไปในบ้านของโจตงอี และทั้งสองก็ออกไปกินข้าวด้วยกัน และเมื่อเร็วๆนี้โจตงอี ก็ถูกถ่ายรูปอีกครั้ง เธอขับรถเข้าไปในหมู่บ้านของหลิวเห่าราน หลายครั้ง แต่เมื่อคนขับรถออกมา ก็ไม่พบโจตงอีอยู่ในรถ ชาวเน็ตจึงสงสัยว่าทั้งสองกำลังออกเดทด้วยกัน ในวันที่ 21 กันยายน สื่อซุบซิบได้ถ่ายภาพของโจตงอี และหลิวเห่าราน เล่นเทนนิสด้วยกันอีกครั้ง หลังจากนั้นโจตงอีก็ขับรถเข้าไปในบ้านของหลิวเห่ารานอีกครั้ง ส่วนหลิวเห่ารานก็ขับรถกลับบ้านคนเดียว เพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัย ชาวเน็ตยังบอกอีกว่า พวกเขาทั้งสองอยู่ด้วยกันมา2 ปีแล้ว ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองจึงดีมาก โจวตงอีเกิดในปี 1992 และหลิวห่าวหรานเกิดในปี 1997 โจวตงอีมีอายุมากกว่าหลิวห่าวหรานมากถึง 5 ปี ชาวเน็ตบางคนบอกว่าหลิวห่าวหรานได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมเมื่อปีที่แล้ว มีเป็ดสีเหลืองตัวเล็กๆอยู่ในกองลูกโป่ง ชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเขากำลังแสดงความรักต่อโจวตงอี เพราะโจวตงอีถูกเรียกโดยชาวเน็ตว่าเป็ดเหลืองตัวน้อย เพราะเธอดูเหมือนเป็ดเหลืองตัวน้อย ในขณะเดียวกัน ชาวเน็ตหลายคนยังกล่าวอีกว่า ภาพถ่ายหลายๆ ภาพของหลิวห่าวหราน มีความคล้ายคลึงกับภาพของโจวตงอี ที่โพสต์บนเว็บปออย่างมาก ปัจจุบันมีหนังหลายเรื่องของโจวตงอีที่กำลังจะออกฉาย ดังนั้นก่อนที่หนังของเธอจะออกฉาย ข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอก็ถูกเปิดเผยอีกครั้ง นอกจากภาพยนตร์เรื่องราชาแห่งท้องฟ้า ที่เธอเป็นนักแสดงนำร่วมกับหวังอี้ป๋อ ซึ่งมีกำหนดที่จะออกฉายในวันชาติแล้ว ก็มีรายงานว่าภาพยนตร์เรื่อง Flame on the Plain ที่นำแสดงโดยโจวตงอี และหลิวห่าวหราน ซึ่งมีกำหนดจะฉายในปีนี้อีกด้วย อันที่จริงข่าวลือเรื่องรักๆใคร่ๆระหว่างหลิวห่าวหรานและโจวตงอี มีมานานแล้ว และในวันนี้ก็ถูกจุดประกายออกมาอีกครั้ง มีความเป็นไปได้ว่าทั้งโจวตงอีและหวังอี้ป๋อถูกเปิดเผยข่าวลือเท็จเรื่องรักๆใคร่ๆเพื่อลดเครดิตสำหรับภาพยนตร์เรื่องใหม่ที่กำลังจะออกฉาย อย่างไรก็ตาม พี่ปันก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสอง และภาพยนตร์เรื่องราชาแห่งท้องฟ้า ประสบความสำเร็จ มียอดบ็อกซ์ออฟฟิศแบบถล่มทลายด้วยนะคะ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ